เรื่องมานี้ขอได้ออกจากบ้านไปยามแหวใส่แหวพร้อมกับเสี่ยวน้อหมอสูง แม่เอ้ยแม่แหวก็ถึกตายตั้งแต่ยุงบ่มันซ้ำแม่นฟ้า โห หาสูงจะไปตายทางไหนเอ่ยคำกับบ่เห็นสูงเอ้ย
เออ
มาไปไว้แน่กูคำไงกูย่านทีนะ
โอ้ย
ใครที่เมียเราบ่ย่านทีหรอ
เรายามแถวก็ปวดแขนปวดขาบาดนี้
มามามาเด้อ
โอ้ยยามเจอไต่หอดเหนือเจอเหนือเจอใต้ บ่ถึงจักโต
ได้ยินใต้ตั้งแต่เสียงแล้วมึงอยู่หันแหละกูสิเมื่อปลามึงไงมา
ผ่านยาก
มาปลากัดมึงไง
สิเขาโถงกันกี่ขานยางละเมื่อย
ว้าง โอ้
สิให้บักจอยอยู่เมื่อพายเมื่อก่อน
เมื่อปลามันบ่บักอันนี้ ว้าง ว่ามันไปก่อนนะบ่จัก
เอาในถุงนี่ก่อน
เห็นเชี่ยวเขาบอกแม่ อีแม่แล้วก็ว่าบ่เห็นบาดนี้ มันบ่ทันย่างมาบ่จักบาดนี้เบิ่งสิไปนำมันก่อน อ้าว แม่นอีสังว่าไปไปขี่ซะแล้วบ่ เอากระทงมาปาไว้ก็บ่มาเนี่ยค่ะ โอ๊ยกะได้กะยาดอก เมื่อปลามัน สูงเมื่อปลาเมื่อเสียวเด้อ มึงมึงเมื่อเตโตเด้อกระทงกูเสียวเมื่อ โอ้ย หามันมาหนักตายเดี๋ยวมันเอาขี้หินใส่บ่ก็ว่าแห้วก็ใส่บ่ละบัดนี้ กะยาแก้ว
เออเออ เออ เออ
ว่าบ่ได้นะต้องขามันเลย จังไง มันสิบ่จักทางเมื่อนะบักอันนี้ แล่นตามต้นไม้เด้อ
เออเออ
ขามันเหลือง
เออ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 
อ้าว บักใต้รอดอันนี้
โอ้ย
มึงมาเขากูกูจะว่ามันมีเหี่ยวอยู่นี่เหี่ยวใส่เบิด
ลากกูไปลากกูมาเสียดปักดากปักก้นกูมาเลย
สมน้ำหน้ามึงเนี่ยฝ่ามือกูสิเหีดมึงหัน
ยังบ่แล้ว
มึงแน่เบิ่งนี่มึงแน่เบิ่งนี่ฝ่ามือกูใส่หน้าผาก
โอ้ยบ่มันฝ่ามือนั่นน่ะ
บ่แม่นบ่
มากอ
โอ้มากอ กูว่าฝ่ามือ
บ่แม่นแต่เสียนน่ะมึงทิ่มกูลงแห้งโอ้ยกูเจ็บแอวแล้วบัด
มึงนี่สลาดหากินน้ำคนโง่เนาะมึงนี่เนาะ
เอากูขี้ขลาดย่างกูเมื่อย
ไปไปไปเมื่อใช่ละน้องชายมึง
ยังบ่เห็นมาเถื่อเลย
บ่เห็นบ่คำน่ะเด้
ไม่เขาต้องได้ตามหามันเลย
ตามหาเลยตื่น
เออ
แม่มึงอยู่เฮือนบ่
เออ
แม่มึงหายเนาะ
โอ้ยแม่พ่อกูที่น่ะ
ฮะ
พ่อกู
พ่อบ่
เออ
เราสิหายมึง
พ่อกูสิหายกูเนาะไปตามหามันเนาะ
เมื่อเมื่อเมื่อ
เออกูออกถงกันเด้อ
ไปไว้ กูว่านาถากันอยู่นี่ โอ้ยขาดกูแล้วเนาะถงกูค่ะ มือมึงสั่งกู
ถงมึงหรือว่าเป็นถงกู
เออมึงบอกเจ้าชายแล้วเนาะ ไป เยืดหัน
ฟ้าไปเนาะ
ว่าไปก็มันจะพัฒนกันทั้งนั้นเพราะแม่นเขาเอาไปเสื่อมกูจะ
ว่า กูได้จะไปเชื่อมึงก็ดิ
แล้วมาบัดนี้พอแต่ตาเว้นคอยถอยลง คงถึงว่า และใจของเมียยังเป็นต่าง แนมทางผัวเลยมีจอยบ่มีมือสิอวยคืน ฟ้ามืดครึ้มปลายไผ่ลมเสีย คือป่านนี้เสียงมัน บอกเตือนลาง ไปถามคนเฮือนไกล เฮือนไกลบ่ฮู้ ข่าว บ่อึดแนวสิคิดเอา แล้วพอไปตั้งแต่เช้า โอ้น้อ เจ้า บ่คิดนำ เอ้ยเมียน้อย ป้า เถอะ พี่น้องเอ้ยไอ้ขลมก็ไปหาของป่าของดงตั้งแต่เช้าๆจนว่าค่ำก็ยังบ่มาอยู่มื้อนี้คือผิดปกติแท้เนาะมื้อนี้ จังใดเนาะ ของพาจวนค่ำแล้วก็ยัง บ่เห็นคืนมา เฮ็ดจังใด
แม่ แม่แม่จมยัง
เอ้า ลูกหลา
คำมืดจืดตาแล้วยังจมอยู่แม่
โอ้ยแม่ก็จมหาพ่อเจ้าหั่นแหละเบิ่งดูป่านนี้ตะเว็นค่อยค่ำแล้วก็ยังบ่เห็นมาจักเทื่ออยู่ลูกหลา
ลูกก็จะคิดฮอดอีพ่ออยู่แม่จักเป็นจังใดคำมืดก็ยังบ่มาเนาะ
แม่ก็งงอยู่
อีพ่อบ่ทันมาติแม่
คือว่าผิดปกติแถวมื้อนี้ บ่มาจักเทื่อ
หรือว่า หรือว่าอีพ่อเราอัน
ลูกก็หิวข้าวอีแม่กับน้อง
ยังท่า
น้องหลานหิวข้าว
ยังท่ายามหนูฮอบเด้อบ่เนาะ
แม่ ลูกหิวข้าวแม่ โอ้ยลูกหลาอดเอาลูกหลาถ้าถ้าพอมาสะก่อนเนาะลูกหลาถ้ากินพร้อมกันเนาะ
อีแม่เอ้ยส่วนว่าตัวลูกนั้นก็ต่างเก่าต่างหลังฝันว่า อีพ่อนั่นถูกกกไม้ทับตายเด้
ลูกหลา ฝันแปลกประหลาดต่างแท้
โอ้ย จอกของสายพอได้ฟังน้อแม่ว่าเอา ได้จับเจ้าคอยหา พอท่านไปตัดฟืนซ้ำบ่คืนโนมาบ้าน
โอ้ยลูกหลานเดี๋ยวพ่อก็มา
หรือแม่นมีลางลาย ไม่ลงทับเราตาย
โอ้ย
หงายดินอยู่กลางป่าอยู่กลางป่า
ลูกอย่าบอกจังซั่นลูกหลา
บ่เป็นจังซั่นดอกลูกหลา
มันเป็นลางบ่ดีได้ล่ะ
แม่ เฒ่าเอ้ย แม่คอยเอ้ยบ่แนวสิคิดว่า โอ้ยเดี๋ยวนี้ไปตั้งแต่เช้า โตท่านบ่ตาวมา
โอ้ย อดเอาจักหน่อยพ่อก็มาลูกหลา
หรือว่าพ่อเพิ่นนั้น ก็ไม่ทำเล่าตาย หรือแม่นมีงูกา อย่างคืนบ่ถึงบ้าน คนที่ติดตามทานบ่เห็นคืนมาบอกข่าว ตัวของสายให้คือเอา แนวเป็นเด็กเด้อเล็กน้อย
หลาอย่าคิดหลายเด้อลูกหลาเด้อจักหน่อยแม่พ่อเพิ่นก็มา
บ่มีผู้ บ่อนสิตามเอ้ยเด้นอ อีแม่ ลูกหิวข้าวแล้วอีแม่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดดี
โอ้ยลูกหลาพากินพร้อมกันของอยู่ของกินเฮามันก็แห้งบ่หลายอยู่เฮ็ดจังใดแนวเฮาทุกข์เฮายากลูกหลา
อดอดเอาซะก่อนเนาะแม่
แม่
ถ้าอีพ่อมาจะกินแลงพร้อมกัน
ผู้ฟังเอ๋ย ขลมกลับสู่บ้าน ตะเวนคำบ่มีแสง พาเลี้ยงนางเมียแพงได้ล่วงเกินบันไดบาน หาแนวพานบ่มีเรื่องบ่ฟังเสียงผู้เว้า อ้อย โอ้ยมนเขาเป่าบ่มีต่อย เห็นนางเมียมาลัดหา เลยเป็นบาแม่เราพาน
คือได้ยินเสียงอีพ่อ
เสียงพ่อจะมาเลยลูกหลาไปส่อง
พ่อ
พ่อ
ดูลูกหลา
เออไว้ลามาพ่อ
พ่อมาแล้ว พ่อ
ไอ้ใส่พ่อ
พ่อเพิ่นพลามากไม่ของลูกนะพ่ออยู่ไส
ของฝาก ของฝากของตอนสูจะใส่เดี๋ยวนี้ฮะ
โอ้ยพ่อ
พ่อ
ลูกจังซี่นะพ่อ
เป็นจังซี่กับลูกไอ้ลูก
แทนที่กูมาเมื่อในตักน้ำให้กูกินนี่เออเวลามาไหม ไอ้ใส่คนลูกละ
ลุกขึ้นลุก
มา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 
อีพ่อเราคงสิเมื่อย
หอดเลือด
เออ พ่อคงสิเมื่อยแฮงเนาะ
พ่อพ่อแล้วแม่นไผนี่พ่อ
ไอ้พ่อก็คงสิเมื่อยแฮงลูกหลาไอ้ไอ้ผู้ใดคือหลายผู้หลายคนแต่บัดนี้ป๊าดป๊าดป๊าดอุ้ยเอาเอาเฮ้ย
เว้ย น้ำใส
คนมาแต่ใส่เพิ่นเป็นแปลกประหลาเธอบัดนี้
เว้ย
เก็บอาการเลย
แม่
เจ้าเห็นมันก็สิจับกินจนเบิด
ไปเลยแม่
เก็บเป็นตาย่านเอ้าเอ้าเจ้าก็ได้
เอาอันนี้แม่ไปใส่ไปทางคุณพวก
เออ แม่ลูกจ้าแม่
แม่ลูกกับญาติพี่กันลง
ไอ้โอ้ย น้องขอโทษลูกหลาน
คือผู้เป็นแต่สีเธอเอ้ยน้องกินนะพอดีนี่มัน
คนมาแต่ใส่คือ
กินบ่ได้กินบ่ได้กินบ่
คือผีคือเพจแท้บัดนี้
ได้อดอดอดเขาอยู่เมืองมนุษย์เขาต้องอดเฮ็ดคือมนุษย์บ่ให้เขาหูเด็ดขาด
โอ้ โทแม่นไผนะพ่อ
มันหิวแห้งเราเอ้ยเห็นบ่ได้น้ำลายไหลเลยนี่
จังไหนเดี๋ยวนี้เฮ้
มันไผนะพ่อ
สูอยากหูบ่ นี่น้องละ
นี่ไอ้
แม่
เอามาจังไดล่ะ
เป็นผู้ใดนั่น
เออ
ฮะเป็นผู้ใดนั่นไอ้
เออ อัน
ไอ้ลม ให้ผ้าผู้ใดมาคือหลายคนกระดอแท้
ไอ้ซาลง
เออ
เป็นผู้ใด
โดยละ อันนี้ก็
เจ้า
มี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 เมียอาย
ฮะ
อ๋อ โอ้ยน้องละ
เรีย
เฮ้ยมีอย่างน้องละ
ไอ้ก็ลูกเสียว่าจะบ่มีลูกบ่มีเมีย
อะไร
แต่ว่าบ่มีลูกบ่มีเมีย
โอ้
ตัวตัวไปจัง ก็เป็นจังซั่นก็สิบ่อยู่เรียกสิ
ไอ้ลม
เยี่ยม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 
เมื่อเรียกสิเมื่อ เรียก ก็ตัวเลยว่าเขาบ่มีเมียเขามีเมียแล้วนั่นล่ะ
โอ้ยน้องละ
ลูกลูกเมียของมันคือบ่เอ้ย
โอ้ย ฟังไงก่อนฟังไงก่อนน้องละ นี่เลี้ยม
น้องน้องน้องกินมันเบิดเพื่อนนี่เนาะเอ้ยเดี๋ยวคนดีเนี่ยทำเอาเก่าเอ้ย
สิบ่ฟังโด
อีหลีบ่น้องล่ะ โอ้ยอย่าฝ่าเว้าเรื่องนั้น
น้องละ
เอ้ย เจ้าว่าบ่มีลูกบ่มีเมียบ่ได้แท้โอ้เรื่องเราท่านก็มีหอดเมียหอดลูกเจ้าสิเฮ็ดจังไดข่อยสิอยู่ต่อไปบ่ได้ข่อยสิเมื่อข่อยสิเมื่อไปหลาเมื่อ
เออเดี๋ยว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  เอาจากสี่สันน้องละ
เอาจังได
อ้ายนี่สิให้น้องนี่
แม่ มันมันถือผ้ามาแม่มันที่มันตัดคอแม่
เป็นใหญ่ ส่วนมันน่ะเป็นน้อย
คนมาแต่ใส่คือเป็นตาย่านดอกห่าน
ไอ้เฮ็ดได้อยู่ติ
น้องพอใจบ่น้องละ
ใจมันเป็นน้อย
แม่น
ให้คนเป็นไง
แม่น
อยู่ในเมืองนี่เลย
แม่น โอ้ยป้าคอยก็ได้มันยังยอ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 ง
อัน คันบ่จังซั่นแม่เรียมกับพอมีกำลังใจหน่อยๆนึงซั่นดอกไอ
เออ บ่ต้องมาหรอกล่ะอยู่กับอ้ายนี่มาแล้วก็อยู่กับอ้ายนี่แหละ
คันอ้ายจัดการได้เรียมก็พอใจทั้งนั้นล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเรื่องนี้อ้ายสิจัดการเองน้องล่ะแม่ช่วยลูกด้วยแม่พ่อ
น้องหลา
นี่พี่
น้องหลาเจ้าก็เป็นตาย่านแท้ ไอ้ลม ไอ้ลมพาผู้ใดมาก็เป็นตาย่านแตกตื่นคักแท้แม่
เอ้า กูเอาไปเมื่อกัน
เขาจะรู้ว่าเป็นยังเป็นปอบ
ยากูกลัว
เขาเป็นยัง
จังไหนนี่
ไอ้ไปพาพี่น้องมายามบ้านบ่ไอ้ขลม
มนุษย์ก็ต้องเป็น
อดบ่ได้เลยมันอดบ่
พี่น้องจังไหน กูสิบอกให้คักๆเด้อ
หอมหอม มันมักไอ้น้อยนะนะกินได้นะ
เลี่ยม
น้อยนั่น
สุดา มันคือเมียกู พ่อ พ่อคือบอกจังซั่น
ไอ้ขลมมาจังไดก่อนเรียก เมียไผเป็นเป็นเมียของไอ้ข ลุงนะนะ
โอ้ นั่นก็เมียนี่ก็เมีย บ่พอใจเตี้ย เฮ้ย
ไอ้ลง ยังไงลงคือว่าจังสิ
เทว่าจังได เฮ้ย
เมียอยู่พี่ไอ้คาลงเป็นแล้วก็ลูกเข้าทั้งหมดสามคนสิเป็นเมียคนอื่นได้จังไหน
อ๋อเมียกูเมียกูแท้ๆนี่แหละกูมาจาก
แม่น
ป่าพุ่น
ลูกหลาน เป็นอย่างผัวเจ้า วันนี้ผัวเจ้าคือเป็นจังสีเอาผู้ใดบ้างแล้วก็บอกว่าเป็นเมีย
ไม่ต้องห่วงน้องลา
ตกลงว่าเมียจะสิยอมอยู่บ่อ้าย เขาบ่ยอมแบบเรียกสิเมื่อ
เดี๋ยวไอ้จัดการเองน้องหลานน้องหลานยืนอยู่นี่เลยน้องหลาน
พ่อ พ่อ
แม่นอย่างอีก
มันบ่แม่นความจริงบ่พ่อ
เลยคิดไหมเดี๋ยวเลย
มันกินเบิดดีๆสองสามมื้อก็บ่เบิดอือ
เป็นเด็กเล็กเด็กน้อย ก็อยู่ส่วนเด็กน้อย อย่าว่า กับกู
เห็นจะลูกก็ถอยลง เป็นยังไงลงเห็นกับลูกจังสีลงมาสงสารลูกเขาบ้าง
สงสารจังนะที่ สูนี่สงสารกู กูนี่ไปหาของอยู่ของกินแต่ละมื้อมาให้สูกินนี่
แม่น
มันดีสักไหนแล้วเออ
ผัวนาง เอ๋ย
เป็นเด็กหน่อยอยู่ที่ส่วนเด็กหน่อย
แม่นอย่างนี้เลี้ยง คือมีน้ำตาหูน้ำตาไทยแบบเลี้ยง
เพิ่นว่าตา บ่คืมพาสัมภาลงใจ ผัวนาง เอ๋
ไม่ต้องสนใจน้องหลาน
ย จนสิเป็นลมสักได้แต่แนมคนทาง
เป็นก็เป็นโลดให้มันตายลงนั่นแหละ
หนทางแปลนเคยเที่ยว ได้ พอได้ส่องเบิ่งสาย ยังเดินได้ ทางเคยท
เขาให้เป็นน้อยซื่อๆก็สิตาย
ผัวนางเอ๋ยเป็นอย่างนี้เอาน้ำมาทำปง เคยมีสองอยู่ห่วมสุขสันต์อยู่ สบาย เป็นอย่างผัวจังได้ หาแนวใส่เห็นคำเกลือผัวนางเอ๋ย ไอ้ลูก ยังไงลูกก็เปลี่ยนไป
สูบพ่อใจดีฮะ
เสียแห่งเมียหมายหักอยู่จนวัน
เสียแห้งอย่างเด็กว่าเสียแห้ง
พ่ออย่าเฮ็ดแม่พ่อ
กูนี่เสียแห้งดิ
ลูกทั้งสามเขาสิมีปมโดย
ผมหน่อยมันสิตายบอกเฮ้ย
ความอบอุ่นก็เลยถอยเป็นทางโวยพัง โก
สะใจเรียมเว้ย
สงสารแนวเมียค
เท่าไหร่
น
สนีนี่ก็เป็นจังซี่เนาะเอ้ยเนาะ
เอาเขาคือ
เออ
ไปส่ง บ้าน
มึงเว้าอยู่นี่ มึงสิให้กูนี่คืนเขากลับบ้านคือเก่าบ่ฮะ
อีเป็ด
สงสารน้องผู้ ทุกข์ใจ เอ้ยผัวเน
กูพี่เป็นผู้ทุกข์ใจนะ
ไอ้ลง ไอ้ลงเอาเขาขึ้นไปส่งบ้านเถอะสงสารลูกเรา ลูกเรายังน้อยๆอยู่ไอ้ลง
กูเอาเขามึง ก็ซอยเวียกมึงนะตัวซอยมึงซอยตีนมึงตัว
เออ
ฮะ
เห็นว่าเอาไอ้ลง
เรียนสุดาเว่าไปเว่ามามีเมียแต่ตีเดียวมีหันหน้า
พ่อเท้า เอ้ยบ่ได้ฟัง คำพ่อเว้า
สำนีของพวกของเรากันทุกอย่างพอยิ่งเหลือยังเสียเอาเขามาเติมเห็นอย่างไอ้ลง
พอได้ฟังพ่อเว้า มันเป็นเล่า เข้ามา
อากาศนี่กู
ใส่
พอไม่ได้เขาสิได้กินเองกันตัว
โอ้ยเหลือใจหลายแต่ปลายเท้าเท้า
แม่ป้าเห็นพ่อบ่ แม่ป้าอยากเอาบ่
นี่ อังอยู่ใจ
เดี๋ยวสิจัดการให้เด้อ
ลาลูกนี้ขอย่อมือไหว้ อย่าตีหลายแก้ว อีพ่อ พ่ออย่าตีแม่ อย่าตีพวกลูกท้อ
ไอ้สิจัดการจะได้กระจัด คันไหนเฮ็ดให้น้องบ่ได้น้องบ่อยู่เด้อ้าย
ลาลูกนี่นบกันมือขอลูกนี่ย่อขึ้นใจ เจ้าอย่าทำให้เบาบาง
ก็เอาไว้นั่นแหละ
ลาพ่อไปมีกันเมียนา เอาเมียสองมาส่ง บ่อาวรอีแม่เขาเคยเดาสนอยู่
ไอ้
พ่อเท้าเอ้ยเท้ามือไปกันหา เจ้า
เฮ้ยลูกหลายเถอะเนาะบัดนี้เนาะ
อีพ่อเอ้ยสงสาร
หน้าที่สูงที่สงสารกูเพี้ย
เออ
เฮ้ย
ลูกหลาน
กูนี่ถูกสำไหน หาอยู่หากินมาเลี้ยงสูแต่ละมือแต่ละเว้น
เจ้าสิไล่ให้เขาไปอยู่ไสให้ไปโลดเด้อ
ลาจนตาแจ้ แล้วพายทาง ถึงข้าวดี ก็สิยอมโอ้ย โอ้ ย อีพ่อเอ้ย พ่อ พ่อเสียจังสี่ลีบ่พ่อ พ่อจะให้เมียน้อยนำขึ้นมาเป็นเมียใหญ่แทนแม่ของลูกเสมอพ่อ
เป็นเด็กเล็กเด็กน้อยอยู่ส่วนเด็กน้อย
อย่า ไอ้ลมอย่าอย่าเสียลูกของเขาไอ้ลม
ไม่หยังเหรอ มึงสิว่าจังไหนเด้
สาใจอีเลี่ยมเว้ย
ฮะ
เบนเป็นเมียของไอ้ลมอยู่แล้ว ไม่อยากต้องว่าให้เบนเป็นน้อยเป็นมากก่อนสิเบนเป็นน้อยนี่จังไหนไอ้ลม
มึงบ่พอใจเด้ฮะ
โอ้ย
อีนี่มันปากดี
พอได้ฟังคำพ่อเว้า
มึงก็เบิ่งแน่
พ่อเรา
สนีมึงกับสนีกูน่ะผู้ใดสิดีกว่ากันน่ะ
พ่อว่า ไป หนอ
ได้น้องลา
พ่อสั่งมา
เรียนได้ไอ้
คำก่อนอ้ายบ่คือสิ
ลูกหลายเอาให้
ก็ได้
จักพัดคอกินเบิดจักกะแล้วไป
พ่อสั่งสั่งมาดาแก้ว กับเพื่อนสารสั่งก้อยดาสั่งเพื่อนดา
น้องลาหิวข้าวแล้วบ่น้องลา
เจ้ามา หิวเอาแล้ว
อยู่ทั้งสามโอ้ยขอ
เดี๋ยวอาสิหาแตงมาให้กินแน่นอนละ
ผ่าน ขอยานกันจาก
เดี๋ยวจะจัดการเด็กหน่อยซุมนี้ก่อน
เสมาเบา
นี่บ่ไอ้
แลกเปลี่ยนใจ ก่อนพอไปไหนได้
คือเว้าหลายแท้
กลางไผ ผมป่า โอ้ยไปหาป่าทั้งบ้านเอามาตอนทั้งสาม
ลูกเจ้า
โอ้ยเป็นอย่างนี้พอสั่งมาลืมได้
เขาหาว่าเจ้าลืมเขานั่น
บ่เห็นใจลูกอ่อนน้อยลูกไม่พอ
ลูกเจ้าด่าลูก ลูกเจ้าลาเจ้าตัวไอ้
โอ้ยเหี่ยวนำหา
มึงว่าอย่างฮะ
ทั้งของกินทั้งของตอน
เป็นเด็กเล็กเด็กน้อย
อย่า
อยู่ส่วนเด็กหน่อยฮะ
สั่งมาเว้า
อย่าลูก
บ่เปลี่ยนไปเด้อ โอ้โอ้ โอ้ย
เด็กหน่อยก็อยู่ส่วนเด็กหน่อย
พอเอาของมาส่งสะพออีตนแม่ของเฮาพอ
ตกลงบ่บัดนี้ เขาตกลงแล้วหรือไปไอ้ น้องฮ้อนใจแม่น เขาตกลงแล้วบ่สิเป็นน้อยเป็นใหญ่นี่ไผสิเป็นน้อยเป็นใหญ่นี่
โอ้ยน้องหลาเดี๋ยวจะจัดการ
ฮะ ไอ้เรียมคนนี้ ขอแต่ได้ยินเสียงว่ายินยอม คันว่าไอ้บ่พอใจอีหลีนี่ ให้เขาไปอยู่ไสก็ไปโลด
โอ้ย